สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะที่ช่องสาวน้อยบ้านคำศรีพาเพลินคือเก่าคือหลังแล้วก็ช่องรายการจนาแอนฟาร์มฮักอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แนะนำแน่เด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้แนนพาพี่น้องมาตั้งแต่เช้าๆเลยค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าของบ้านเฮาเนาะค่ะเย็นสบายบรรยากาศดีนะคะแต่ว่ามื้อนี้แนนสิพาพี่น้องไปหยัง มาไปติดตามนำกันกับแนนเลยค่ะพี่น้องเบิ่งอุปกรณ์แนนมีเข่งเนาะค่ะว่ามื้อนี้แนนสิพาพี่น้องไปหยังมาค่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยจ้า พี่น้องมาไปนานำกันกับแนนค่ะยามเช้านะคะแนนสิพาพี่น้องไปสับหน่อไม้เนาะค่ะไปสับหน่อไม้หวานมาแปรรูปเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นแกงเป็นต้มเป็นซุปหรือว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มนั่นเองค่ะมาค่ะพี่น้องมาไปนำกันกับแนนเลยจ้า ตอนนี้เราก็ลงมาหม้องที่เราสิพาพี่น้องมาสับหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะคืออยู่นานั่นเองนะคะ มาค่ะพี่น้องมาไปสับหน่อไม้นำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พาพี่น้องมาถึงบริเวณกอไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะหม้องที่แนนสิพาพี่น้องมาสับหน่อไม้มื้อนี้แนนมานำกันกับพ่อสองคนเนาะค่ะให้พ่อสับหน่อไม้ให้มาเบิ่งวิธีการสับหน่อไม้ของพ่อเนาะค่ะเพราะว่าปกติก็สิเห็นแต่พ่อสับขึ้นไปแล้วมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติอยู่นาของแนนแล้วก็พาพี่น้องมาสับหน่อไม้เนาะค่ะมาค่ะไปเบิ่งผลผลิตนำกันว่า ครั้งนี้สิได้หลายปานใดเพื่อที่สิไปถนอมอาหารหรือว่าไปเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะมาค่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยจ้า อยู่หนองสามีบ่นี่
นี่บ่หนองสามีอยู่พูนพุ่น
น้องอันนี้หมดแล้ว เกินหมดไป
นี่ได้บ่เนี่ย
บ่
มาเบิดแล้วติ
มาเลย อุปกรณ์
ของตรงนี้ครับ ถ้าว่าได้มาสวน ในบ้านมันจะไหน อีกคนเนาะ สองเนาะ
อยู่หั้นหลายอยู่ติ มันบ่เอาวางไว้นี่โลดไปสับมาหยิบเอา
ว่าแล้วสิบาทมือเขา
บรรยากาศดีค่ะ พามาสับหน่อไม้เนาะค่ะมื้อนี้ บรรยากาศดีเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง อันนี้หน่อไผ่หน่อไม้บ้านเราติ
ต้องกินตุ้งเลย
เอากิมซุงคือกัน อันลุงก้อยเอามาให้ปลูกอะ
บ่ ใส่กันหรือว่าทำคือกัน แต่กัน
อันนั้นเอาได้บ่ล่ะกีบน้อยๆ
เฮ้
ทางในมันเอาบ่ได้
เอามันละ
ติ
นี่สิไปก็มาได้เที่ยวมีด
อือๆ อันนี้มันล่มตั้งล่มติ
สีส้ม เป็นลำเนาะ เป็นกับสีที่กันนี่
ฮะ
อันนี้ก็สีงะ
อันสิซุมมันสิเอาไปปลูกได้บ่
ไป
ซุมมันล่ม
ก็อย่างนี้ปั้นนี่ออกไปก็ไปปลูกได้เลย ต้องเอาหน่อยลำมัน จับนี่แล้วเอาไปปลูกได้เลย
สำหรับตอนนี้แนนก็ได้พาพี่น้องไปสับหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องอยู่ในเข่งเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ประมาณเกือบ20หน่อเนาะค่ะเฮาไปสับแค่3กออยู่หน้าของเฮานั่นเองค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเอาหน่อไม้ไปแปรรูปคือเก่าบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดอาหารแกงต้มซุปหรือว่าเฮาเอาไปถนอมอาหารก็คือเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้ากินหน้าแล้งนั่นเองค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาสับหน่อไม้ได้หลายแฮงค่ะเพิ่นว่าอยากกินอิหยังก็ปลูกอันนั้นเนาะค่ะ บ้านเฮาบ่อึดอยู่อึดกินขอแค่ว่าเฮาลงมือปลูกเนาะค่ะเฮาปลูกอิหยังเฮาก็สิได้กินอันนั้นล่ะค่ะอันนี้ก็ ปลูกไว้บ่กี่กอเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็มีผลผลิตได้สามารถแจกจ่ายพี่น้องเอาไปเฮ็ด กินได้เนาะค่ะบ่ว่าสิแจกจ่ายพี่น้องไปเฮ็ด ต้มหรือว่าไปเสริมหน่อไม้ไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งหรือว่าเฮ็ด หน่อไม้ส้มเนาะค่ะเฮาสามารถแจกจ่ายหรือว่าเป็นของฝากพี่น้องที่มาเยี่ยมยามถามข่าวเฮาก็ได้เนาะค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลผลิตดีที่เฮาปลูกไว้บ่กี่ก่อเองดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าออกผลผลิตให้เฮาทั้งปีเนาะค่ะมื้อนี้แนนเลยพาพี่น้องมาสับหน่อไม้ไว้ถ้าไปเฮ็ดกินนั่นเองค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้แนนก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แนะนำในเด้อค่ะแล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ